โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำสุมณฑาภาวนานะคะ อยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ มาถึงตอนเย็นๆแล้วนะคะ สี่เกือบสี่โมงเย็นแล้วค่ะ เราต้องรีบไปเดี๋ยววัดปิดก่อน วัดเขาบอกว่าปิดหกโมงนะคะ ไปเถอะไปเดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะคะ จริงๆจะกระซิบบอกว่าเป็นวัดที่สวยมาก แบบมีผาหินรอบแบบเนี้ยค่ะ แล้วข้างบนจะมีบันไดขึ้นไป แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระข้างในก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปกันค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าทางขึ้นแบบน่ากลัวมากนะคะเพื่อนๆ ทางขึ้นบนเขาแล้วก็เป็นแบบอย่างเงี้ยซิกแซกอะเดี๋ยวเข้าไปกราบพระก่อนนะคะ เย็นมากเลย ลมเข้าเย็นสุดๆ ไหว้พระก่อนแล้วค่อยถามหลวงพี่เนาะว่าเมื่อกี้หลวงพี่บอกว่าถ้าจะบนขออะไรก็มาขอได้นะคะ เดี๋ยวหลวงพี่จะบอกวิธีอีกทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวขอกราบพระก่อนเนาะอืมมีกี่โมงแล้วอะไปค่ะโกโก้เราจะขึ้นไป adventure ถ้ำนะคะ ไม่มีใครมาเลยอ่ะพี่หมีมีแต่เราสองคน
เย็นแล้วปกติมันมา
เขาน่าจะกลับบ้านกันหมดแล้วมั้ง มูลนิธิพระครู ทุกคนพอดีหลวงพี่จะพาเข้าไปดู เข้าไปในโบสถ์อีกทีนึงนะคะ ปกติจะไม่ให้เข้าหรือเปล่า เข้าไปได้เลย โอ้
อันนี้จะเป็นห้องภูมิของทางวัดครับอย่างที่อาตมาบอกตอนแรกว่าให้อธิษฐานขอขอที่ไหนก็คือ
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ
ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องภูมิ
คำว่าห้องภูมิคืออะไรคะหลวงพี่
อ่าเวลา ก็เหมือนเป็นห้องเจ้าที่
อ๋อ พระภูมิเจ้าที่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ แต่ละที่ก็จะมีพระภูมิและก็เจ้าที่
ค่ะ
ซึ่งถ้ำจะอยู่ที่อย่างเคยบอกตั้งแต่ต้นจะอยู่ด้านล่างส่วนทางออกจะอยู่ด้านบนซึ่งก็กำลังก่อสร้างอยู่
อากาศก็ดี แล้วก็ หลวงพี่ท่านก็เมตตาให้เข้าไปดู ห้องภูมิของวัดใช่ไหมพี่หมี ดีมากเลยเนาะ แล้วหลวงพี่บอกว่า ศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกคน ขออะไรก็อาจจะได้ตามที่ขอนะ ดีจังเลย ไปต่อ <laughs> เมื่อกี้กำลังจะไปหลวงพี่ก็ เรียกให้เข้าไปดูห้อง ภูมิของ ภูมิของวัดนะคะ พระก็แบบเข้าไปเมื่อกี้ตื่นเต้นเนาะหรือสั่นๆไม่รู้เนาะ จริงๆนะหรือว่าตื่นหรือว่าสั่นเพราะไอ้นั้นก็ไม่รู้นะกาแฟ <laughs> ที่เขายังสั่นอยู่เลยนะ โอ้นี่ <laughs> เพื่อนๆค่ะ เนี่ยสวยจริงๆเลยนะจะให้ดู อากาศดีมากตอนนี้น่าจะสี่โมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆดู ที่จอดรถนะคะชูดยาวเนี่ยค่ะ งานงานยากแล้วค่ะเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> อ่ะไป สู้ๆ จะขึ้นไปดูอ่ารอยพระพุทธบาทนะคะ เอ่อคิดว่า น่าจะได้นะเพราะว่าวัดป่าวัดภูทอกผ่านมาแล้วนะคะ ถ้ำนาคาก็ผ่านมาแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่อยากจะฝอยค่ะ สบายมากค่ะภูกระดึงก็สองรอบแล้วนะคะ หลวงพี่ท่านเมตตามากเลยเนาะ ตัวว่าไหม ทั้งสององค์เลย ทั้งสองรูปเลย เมตตามาก ตัวอย่าจับนะ <laughs> มีสายไฟ ดูนะคะเพื่อนๆ ความหวาดเสียว ดู <laughs> รถอะไรนะ อยู่ล่างๆนู้นเสียงขึ้นมาถึงนี่เลย ดูนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วเราจะขึ้นไป ชึง ชึง ไปคุณหมี ฮะ ให้เขาไปก่อนเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร คุณหมีไม่อยากเป็นนายแบบนะคะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนแล้วค่อยถ่ายอีกทีนึงนะ ขึ้นมาถึงยอดภูแล้ว แต่ว่ายังมีให้ไปต่อนะคะ ฮะ อันนั้นมีสิ่งปลูกสร้างอะไรไม่รู้ค่ะ อยู่ตรงนั้น แต่เราจะไปตาม ตามบันได บันไดหินนะคะ โอ้ย ดีอ่ะ ได้มาออกกำลังกาย เพราะว่าวันนี้อาการออฟฟิศซินโดรมกำเริบนะคะ อาทิตย์นี้ ปวดมากเลย นี่ไง รอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนี้มั้ง หลวงพี่บอกว่าไม่น่ากลัวหรอก เพราะว่าไม่รกมาก ไฟ ไฟป่าเพิ่งจะไหม้ไป ก็เลยเกลี้ยงๆ โห อะไรเนี่ย รอยพระพุทธบาท โอ้ย ไหน
นี่ไงรอยใหญ่
อันนี้รอย อ๋อ รอยเดียว
อ๋อก็ไม่เห็นหรอก
อ๋อ นี่นิ้วเท้า โอ้โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปทางนู้นก่อนนะ เขานึกว่ามีหลายรอยนะ แต่จริงๆไม่ใช่ มีรอยเดียวนะคะ เป็นรูปพระพุทธบาทหนึ่งรอย เกิดจากการสกัดหิน ให้เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ โอ้ อ๋อ นี่ไง เห็น เห็นเป็นไอ้นี่อยู่ เห็นเป็นแบบรูปเงาอยู่ค่ะ นั่นคือนิ้วพระบาทนะคะ ห้านิ้วแล้วก็มีธรรมจักรอยู่ตรงกลาง ปกติที่เราไปดูเนาะ เป็นรอยเก่าแต่ว่าชาวบ้านจะเทปูนทับ แต่ตรงนี้ยังเป็นหินอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไร เป็นการสกัดหิน สภาพเดิม หายใจไม่ทัน ใหญ่มาก ทุกทีเราไปดูนี่จะประมาณเต็มที่เมตรเนาะ อันนี้น่าจะกี่เมตรเนี่ย ใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีรอยนี่ด้วยนะ เนี่ยธรรมจักร ธรรมจักร สกัดหินเป็นรูปธรรมจักร หักไปนะคะ เป็นเสี้ยว นี่ อีกส่วนหนึ่ง ส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งอ๋อ ไปไหนต่อ ไปทางนี้เหรอ อ๋อ มีทางเดินไป ไปดูต่อนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นั่นคือโรงอะไรอะ ช่วงโรงงานอะไรหึโรงอะไร อ๋อ นั่นไงทางลงมันเป็นถนน
อุโบสถ
ฮะ มีด้วยเหรอ อ่ะ ไป โอ้โห ดู เพื่อนๆดูนะ พระอาทิตย์ น่าจะห้าโมงเย็นได้แล้วมั้งแต่ว่า ตอนนี้เราอยู่ห่างไกลบ้านเป็นเกือบร้อยโลนะคะ เพื่อนๆ เรายังมาเดินแบบ อยู่บนเขาเลยค่ะ เขาภูพาน เทือกเขาภูพาน อ๋อ นี่ไง ที่ท่านบอกทางเดินลงไปก็จะไปเจอพระศรีวลีทางขึ้น อ๋อ นี่เป็นอุโบสถ ที่ท่านหลวงพี่บอกว่ากำลังก่อสร้างอยู่ น่าจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆมั้ง อ๋อนี่แหละ นี่นะ ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งนะ ตัวต้องมาช่วยท่านสร้างนะเนี่ย ไปดูกันไหม ไปดูเนาะ หวังว่าคงไม่มีน้องหมานะ อะไรก็ได้ค่ะ เพื่อนๆ แต่อย่ามีน้องหมา น้องหมาเขาไม่ชอบคนแปลกหน้าเนาะไม่มีคนอยู่ข้างบนเลยหึอ๋อ มีพระพุทธพระพุทธรูปด้วย ขึ้นไปดูไหม ขึ้นไปสักหน่อยเนาะขึ้น
เหยียบตะปู
ระวังนะ ทางขึ้นใช่ไหม
ตรง
ก็กว่าจะก่อสร้างเสร็จเนาะแต่ละ แต่ละอันก็ต้องใช้เวลาใช้เงินทุนเยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ โบสถ์ที่กำลังจะสร้างนะคะ สาธุค่ะ ไปต่อ ถ้าใคร อยู่แถวนี้หรือแวะผ่านมาก็ มาทำบุญได้นะคะ สมทบทุนก่อสร้าง อุโบสถ ดิฉันเจอของเล่นของดิฉันอีกแล้วค่ะ แถวนี้เป็นป่าเนาะ ป่าเต็งรัง ก็จะมีต้นอันนี้ แล้วเราก็ไม่รู้ชื่อด้วย คือชื่อพระอะไร เอ้ย คือชื่อต้นอะไร อันนี้น่าจะเป็นกุฏิพระไหมพี่หมี ตัวจะพาไปไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไงที่หลวงพี่บอกว่า ข้างบนโดนเพิ่งโดนไฟไปนะ ไฟไหม้พวกหญ้าค่ะ อย่างว่าเลยเนาะ ยังไม่เสร็จไง มันก็จะดูร้าง นี่ก็จะเป็นหอระฆัง นะคะ คืออะไรอะข้างล่าง กุฏิเหรอ กุฏิพระใช่ไหม แต่ว่าไม่น่าจะมีพระมาใช้งาน อันนี้ด้านหลังโบสถ์อุโบสถนะคะ โอ้ น่าจะอีกนานกว่าจะเสร็จ ระวังไฟนะ สายไฟ นี่ขนาดวันเสาร์ยังไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ ตัวว่าไหม ถ้าวันธรรมดาจะไม่แบบเงียบเลยเหรอ อะไรเนี่ย มอล้อมอไซค์เหรอ สามารถขึ้นมาได้ อ๋อ ไม่ใช่มอไซค์ น่าจะเป็นรถเหมือนรถเข็นรถสำล้อหรือเปล่า โอ้ ตอนที่ไฟมานี่แบบหลวงพี่เขาไม่กลัวเหรอ กรมป่าไม้อนุมัติให้กรมการศาสนา อ๋อ พี่หมีนี่ไง จะมีทางไปอีกที่หลวงพี่บอกว่าจะมีทางไปอีกเขาอีกลูกนึงอะถ้าออกไปทางซ้าย เราไม่ไปทางนี้นะ เพราะว่า <laughs> มันคนละลูกแล้วนะคะ มันจะข้ามเขาแล้วค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะปลูกต้นอันนี้นะ เหมือน เหมือนผาเก็บตะวันที่อะไรนะ วังน้ำเขียวอ่ะ ก็จะบิดลูกหนังสติ๊กอย่างเงี้ย นี่นี่จะปลิวไปนะ หนึ่ง สอง สาม ปลิวไปไกลๆเลย <laughs> ไม่ไปลงไปแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ สวยอยู่นะ สวยแบบแห้งๆเนี่ยลมพัดอะ เย็นสบาย พี่หมีค่อยๆเดินมานะ ระวังนะ นี่แหละเสียงที่เขาได้ยิน เสียงโดรนหรือเปล่าพี่หมี พี่หมีค่อยๆลงนะ มาให้เขาถือไหม ให้เขาถือไหมมาเขาถือ นี่ค่ะ ตอนนี้ขาลงนะคะ ก็จะดูสบายเหมือน ไม่เหมือนตอนขาขึ้นเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยเนาะ เวลาลง ตรงนี้หวาดเสียว เหมือนเขากลัวความสูงยังไงไม่รู้อ่ะพี่หมี เขาสั่นอ่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนแล้วค่อยปิดคลิปแล้วกันเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆทางลง โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่ก็วัดถ้ำสุมณฑาภาวนานะคะ ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมมาทำบุญกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายโอ้ภาพสวยอ่ะ จราจรติดขัดค่ะทุกคน น้องวัว น้องวัว น้องบ๊ายบาย พี่กลับบ้านกันดีเขาทำทำธุรกิจไปเลยเหมือนเหมือนทางไปเอาพี่ทำไมทางไปกับทางกลับไม่เหมือนกัน <laughs> ไปทางไหนอันนี้ไม่รู้มันจะให้เรากลับทางสวยมากเป็นภาพปิดคลิปที่สวย